ข่าวโฮมแฮงกสิกรรมสวนเพื่อฟ้าดิน ในเช้าวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 วันศุกร์ดิบของงานอัฏฐาริยสัจจายุ ที่บวรราชธานีอโศก มีการรวมพลังนักเรียน ชาวชุมชน คนวัด นักบวช ได้รวมกันใส่ปุ๋ย พรวนดิน ถอนหญ้า เตรียมแปลงปลูกผักเพิ่มเติมจากที่มีอยู่ ตัดแต่งกิ่ง ใบ ให้พืชผักในสวนได้เติบโตอย่างสมบูรณ์ เป็นการยืนหยัดวิถีกสิกรรมของชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน ตามคำกล่าวของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ชีวิตหนอพออยู่พอกิน ข่าวบ้านราชร่วมสรุปงาน อัฏฐาริยสัจจายุ ในเวลา 5 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาของวันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์ มีการประชุมสรุปงานอัฏฐาริยสัจจายุผ่านระบบซูมของทุกบวร ชาวบวรราชธานีอโศกได้มาร่วมกันสรุปงานร่วมกับบวรอื่นๆด้วย สมณะเดินดินติควิโรได้สรุปการจัดงานนี้ว่า มันเป็นความลงตัวของแต่ละที่ สามารถจัดงานได้ตามสถานะตามสภาพความเป็นอยู่จริง แต่ละที่สามารถจัดงานได้ตามความพร้อมอย่างเป็นอิสระ
วิ่งเลยป้า
ข่าว สมณะโฮมแฮง ขนถาดเพาะกล้าข้าว ในวันพุธที่ 15 และวันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา สมณะเดินดินติควิโรได้เดินทางนำสมณะช่วยกันขนถาดเพาะกล้าข้าวของทีมศิษย์เก่าทำนาที่นาโม บรรยากาศของการทำงานร่วมกันดีมาก สมณะได้ขนถาดเพาะกล้าข้าวที่ตากไว้ไปเก็บที่ใต้ถุนบ้านของชาวนา ในงานนี้มีศิษย์เก่าทีมนาได้มาช่วยกันขนถาดเพาะกล้าด้วยค่ะ
ศรัทธา นาวาแห่งบุญนิยม
ข่าวความเคลื่อนไหวของอุทยานบุญนิยมในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 1. ได้จัดร้านใหม่เพื่อบริการลูกค้า โดยเฉพาะข้าวราดแกงสามารถนั่งรับประทานที่ร้านได้เป็นปกติ และลูกค้าได้ช่วยกันล้างจานด้วยตนเองอีกด้วย สำหรับคนที่พร้อมและสะดวกค่ะ 2. มีอาจารย์ใจฟ้าและอาจารย์ยุมาช่วยทำอาหาร เน้นทำอาหารเจมากขึ้น เพื่อเอื้อเฟื้อคนที่มากินเจ มีอาหารหลากหลายอย่างมากขึ้นค่ะ 3. ขยายเวลาปิดร้านเป็นเวลา 16 นาฬิกา ซึ่งเป็นช่วงที่ลูกค้ากำลังเลิกงานค่ะ 4. ปิดร้านทุกวันจันทร์อังคาร เพื่อให้ทีมงานได้ดูแลสุขภาพและมีเวลาช่วยงานในวัดและทำกสิกรรมมากขึ้น 5. ทีมงานที่เฝ้าอุทยานได้มาร่วมฟังธรรมะทุกเย็นวันพุธของสัปดาห์ค่ะ
ข่าวดำนาคำยอดนาโม ตั้งแต่เดือนมกราคม 2566 เป็นต้นมา ทีมอามั่นแม่นกะการดี ร่วมกับทีมคณะทีมศิษย์เก่า ตรูน ตริม แก่นคม และจิตอาสา ช่วยกันทำนาด้วยวิธีใช้เครื่องช่วยดำ ที่นาคำยอดและนาโม บนพื้นที่ 100 ไร่ ของบวรราชธานีอโศก ปลูกข้าวเจ้าหอมมะลิพันธุ์ช่อราตรีจำนวน 10 ไร่ ข้าวเหนียวพันธุ์หอมหนองคายจำนวน 33 ไร่ มีพี่แก่นคมมาช่วยตีดิน ปรับสภาพดิน ทำนาแบบใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรช่วยดำนา ซึ่งจะเก็บเกี่ยวในกลางเดือนธันวาคม 2566 นี้ ข่าวกิจกรรมเดินป่าของสมุนพระรามและอนุบาลตุกติ้ว เช้าวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 มีกิจกรรมเดินป่าดูต้นแสงในป่าทาม ที่มีอายุ100 ปี นำโดยท่านสมณะแสนดิน คณะครุ ผู้ปกครองและน้องๆเตรียมอนุบาล รวมกลุ่มเดินไปที่ป่าทาม ชมต้นแสง จากนั้นก็แวะนั่งรับประทานอาหารร่วมกันที่ใต้ต้นฉำฉา ริมแม่น้ำมูล บวรราชธานีอโศกอย่างพร้อมเพรียงกัน ซึ่งกิจกรรมเดินป่าสัญจรนี้จะมีทุกวันพฤหัสบดี ผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็มีตั้งแต่นักเรียนตัวเล็กๆระดับอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาต้น กิจกรรมนี้จะหมุนเวียนสถานที่ไปแต่ละสัปดาห์ เพื่อเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ความอดทนต่อการเดินทางไกล และการศึกษาพันธุ์ไม้ป่าที่มีประโยชน์อย่างไรต่อชุมชน เจริญธรรมสำนึกดีครับ